ค่ะ จุดสำคัญของเราอีกจุดหนึ่งนะคะ คือจุดบริการห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่เดินทางพี่น้องเดินทางเข้าชุมชนมาแล้วนะคะ ค่ะ เรามีจุดห้องน้ำบริการห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ครูพึ่งคะห้องน้ำของเรามีบริการอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้ ก็ห้องน้ำจุดแรกที่เข้ามา จริงๆ จริงๆต้องบอกว่าจุดแรกคือตรงจุดที่ลานจอดรถก็มีนะคะ
อ๋อ อ่า
ลานจอดรถจะมีอยู่ตรงนั้น สิบ ห้อง
ค่ะ
ค่ะ มี มีช่วง ช่วงตรงที่หน้าอาชีวะเนี่ย ห้า ห้อง แล้วก็ช่วงตรงที่หน้าเรือม่วงอีก ห้า ห้อง เป็นจุดที่จอดรถแล้วพี่น้องสามารถมาใช้บริการห้องน้ำได้เลย
อืม
ที่อยู่ในที่
ค่ะ
ที่ดูแลอยู่นะคะ ก็
ค่ะ
แล้วก็ส่วนพอเข้ามาในบริเวณชุมชนเนี่ย ตั้งแต่เริ่มตรงหน้าด่านเลยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ เป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ก็จะแบ่ง เราก็จะมีเด็กนักเรียน
ค่ะ
ที่อาสามาช่วยดูแล
ค่ะ
ความสะอาด ซึ่งปีนี้ก็ตามนโยบายที่ท่านสมณะให้นะคะ ก็คือว่าจะเปลี่ยนมิติใหม่ของห้องน้ำวัด <laughs> ห้องน้ำงานวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะแบบสกปรก เป็นโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเปลี่ยนมิติใหม่คือสะอาดหอมและแห้ง
ค่ะ อ่าสะอาดหอมแห้ง
แห้ง สะอาดหอมแห้งนะคะ โดยเด็กๆเนี่ยจะดูแลเช็ดพื้นแห้งสะอาดตลอดเวลานะคะ จะมีเด็กประจำการดูแลให้มี
ค่ะ
เอ่อ เข้าไปในห้องก็จะไม่มีกลิ่นเหม็น เราจะมีการใช้ส- เอ่อ สมุนไพรนะคะ
เรียกได้ว่าประทับใจตั้งแต่จุดก่อนเข้าชุมชนนะคะ
ค่ะ
นอกจากร้านค้าแล้ว ร้าน อ่า กล้าพันธุ์ต้นไม้แล้ว ยังเรายังบริการห้องน้ำไว้ให้สะดวกสบาย
ค่ะห้องน้ำ ค่ะ ส่วนท่านที่จะไปใช้บริการไปเล่นที่สวนสนุกของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ที่ตรงบริเวณ บริเวณ เอ่อ สไลเดอร์ เล่นน้ำตกเนี่ย
ค่ะ
หลังองค์พระพุทโธก็จะมีห้องน้ำอีกโซนหนึ่งสำหรับบริการท่านที่ที่
อ๋อ ค่ะ
ที่ไปใช้บริการสวนสนุกนะคะ ก็จะไปใช้ห้องน้ำตรงนั้น
ค่ะ
ก็จะมีเด็กนักเรียนที่จะคอยดูแลความสะอาดเช่นกันนะ
จุดนั้นอีกจุดหนึ่ง
จุดนั้นอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนบริเวณช่วงกลางๆหมู่บ้านนะคะช่วงตรงนั้นที่เลย
ค่ะ
เอ่อ หลังข้างๆเรือโคกใต้ดินจะตรงนั้นจะมีห้องน้ำเป็นแถวอีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ตรงข้ามกับเฮือนศูนย์
ค่ะ
ก็จะมีสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินเที่ยวชมหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
บริเวณ เอ่อ เอ่อ ตรงจุดที่เราจะทำสะพานโค้งลุง
ค่ะ
เดินดูโขดหินดูความงามของหมู่บ้าน ก็ไปใช้บริการตรงนั้นก็จะมีเด็กนักเรียนอาสาที่ไปคอยดูแลอีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้คือจุดบริการห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
มีหลายจุดครบพร้อม
ซึ่งซึ่งบริการตามนโยบายที่ท่านสัมมนาฟ้าไทยให้นโยบายมาคือ
ค่ะ
สะอาดหอมและแห้ง จะไม่ไม่เป็นห้องน้ำที่
ค่ะ
เหมือน
ทั่วไป
เดิมๆที่เป็นงานวัด
อ๋อ
แล้วทุกคนเข้ามาก็จะต้องบีบจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
จะสะอาดมีคนดูแลเหมือนห้องน้ำปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ ที่ท่านให้นโยบายไว้
ค่ะ คือเข้าห้องน้ำแล้วสบายใจนะคะสบายจมูก
ค่ะ ค่ะ สบายจมูกสบายใจคือคลายทุกข์ได้จริงๆ
ค่ะ
เป็นสุขาจริงๆค่ะ
ค่ะ เป็นสุขาจริง ๆ นะคะ ค่ะ ขอบคุณครูผึ้งนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ